So you do i ันนี้ก็เหมือนเป็นวันรวมตัวของคนที่รักกางเกงจีนเนานะแล้วก็เสื้อยีนแล้วก็ทุกอย่างที่ผลิตจากผ้ายีนเลยเพราะว่ามีหลากหลายแบรนด์นะครับผมแบรนด์ไทยแบรนด์ต่างประเทศเนาะแล้วก็มีโชว์เดินแบบของพวกเราทุกคนด้วยนะครับก็อยากชวนทุกคนที่ชื่นชอบหรือสนใจในยีนเนี่ยก็มาสนุกกันนะเพราะว่ามีโปรโมชั่นเยอะมากกับงานลุคดิสแตนจีน2022นะครับผมก็แต่งที่เดิศปาร์คตั้งแต่วันที่16กันยายนนี้16ตุลา4ตุลา16กันยายนนี้ก็ฝากไว้น ใช่วันนี้มินมากับแบรนด์แม็กจีนครับผมก็ลุคยังไงอรอเราว่ามันเป็นแบบแคชชว a l ลุคที่ใส่ไดนทุกไปเนาะแล้วก็เป็นลุคที่เราว่าใส่ไทยก็ได้ใส่ต่างประเทศก็ได้นะเป็นลุกที่แต่และคนถ้านึกไม่ออกก็หยิบไปใส่ตามผงได้หล,อลนะ่อ็น่นอน เช่อไหมว่าผมอะเคยมียีนตัวหนึ่งแล้วก็เฟดมันนานมากยีนต้องเฟดเราใช้เวลาประมาณสองสามปีนะแล้วแม่แอบอเอาไปซาร์กก็เลยแบบตอนนั้นก็ร้องกับแม่อยู่กับพักเลยแสดงว่าเราก็ห่วงเหมือนกันใช่ไหมคือคือมันเป็นมันเป็นตัวรักนะเราแบบการเกี่ยงยีนทุกคนมันก็นจะมีแบบไอิเดนติตี้ของตัวเองหลังจากที่แบบว่าใช้งานมันไปเนะาะใช่ก็คนรักยีนก็น่าชื่นชอบก็เลยแบบห่งหวงครับห่วงอยู่เหมือนกันไม่มีชจูนจัดการเจอคนรักยีนก็ได้มาดู โอเคได้ครับย้ำอีกรอบนะครับใครที่รักจีนเนี่ยก็มางานนี้กันนะครับผมชื่อง,งานว่าโรบินสันจีน2022นะครับจัดพื้นทีท่มุจฟ้าชั้นจีแล้วก็โซนเกงจีนด้วยนะครับผมก็วันที่16ตุลาเดถึน16ฤศจิการนีร้ครับโปรโมชั่นเยอะมากฝักด้วยครัมี่าวีกข่าวที่หลายหลครคว่าเราไปกินข้าวที่กองแล้วเกินที่ข่าวเนี้ยมากัเต็มนะแล้ก็ขอแก้ข่า,ขาวองูุงใหญ่เลยนะครับไม่ได้รนพนขนาดนะ เปลี่ยนผ่าหัวข่าวไว้ด้วยนะฮะอย่าบุรี่เข้ากองเลยครับผมอร่อยครับแล้วก็คือคือก็อเป็นเป็นนี่จริงเป็นปนีน่นจริงแต่ว่าก็ เออก็มีเวลาในการผ่อนของมันเราไม่ได้ไม่ได้ทีเรียดอะไรมากใช่ใช่ก็คือปรามาณที่ข่าวลุงพัดพดประมาณนั้นประมาณนั้นัะผมแล้วก็มันมันมีเวลาของมันนะมีหลายหลายปีหลายหลายอย่างอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ถึงขัน้นแบบโอ้ต้องแบบรันโคตต้องแบบกู้นี่ยึดติดมาแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็มีแผนในการจัดการของเราอยู่แล้วกันข่าวไปคนเข้าใจผิดเยอะคนมาแสงว่า,าใช่คือทุก แสดงความเป็นห่วงผมมากแล้วก็มีคนย it ื่นข้อกรอกให้แล้วก็แบบกินอยากกินอะไรบอกแม่สวัสดิ์ได้เลยนะอะไรก็ได้ก็ก็ดีครับดีครับคือเราว่ามันก็เป็นการเป็นเหตุเรื่องเงินเราแล้วกันช่วงนี้ก็เซฟหน่อยแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบอัตคัดขนาดนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเห็นรูปผมไปเที่ยวก็วอนอย่าดราม่านะฮะเพราเรามีการแบ่งสรรป์กส่วนการใช้เงินเราว่ามันคือการแบบบริหารจัดการเงินในรูปแบบหนึ่งมากกว่าคุณใหญ่มีถามไหมครับเกี่ยวกับข่าวที่ออกมาว่าเราไปเอาซ้ำกล้องเนี่ยาะครับ ไม่ไม่ขระดนดั้งแต่ว่าก็มีมีหลายๆคนแสดงความเป็นห่วงมาหลายๆคนก็แบบเออมีมีอะไรที่ช่วยได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยขอคุณยินดีต้อมาช่วยยินดีขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้ยังได้อยู่ฮะแต่ถ้าหลังจากนี้อัตจรรย์จริงๆอาจจะยื่นมาคตองาพี่ๆนักข่าวทุกคนก่อนนะฮะ่ได้แต่แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละก็เป็นจริงๆครับจะเลียกออกมานั่นแหละฉะนั้นก็ใครผู้ใหญ่ใจดีก็มอบงานให้ได้ตอนนี้ก็ไม่เหลือเพิเริ่มเลยตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ นั่นแหละเข้าตัวเลขที่บอกเล้วเหนื่อยไหมครับี <c oughs> ไม่เหนื่อยนะเราว่ามันก็เป็นโอเคมันอาจจะมีความเหนื่อยแต่เราว่าทุกงานมันก็เหนื่อยเหมือนกันหมดแหละแต่มื่เหนื่อยแล้วมันเห็นผลน่ะเราเห็นว่าเออมีบ้านมีรถที่เราอยากได้มีครอบครัวที่ที่คอนสูงแล้วเราก็ได้ใช้จ่ายเพื่อเพื่อตัวเราเพื่อครอบครัวเราอะไรเงี้ยเราว่ามันก็เป็นเรื่องที่โอเคื่อยแต่ว่ามันมีความสุขที่ได้เหนื่อยแล้วเราก็ายังไหวใช่ไหม ใจนะสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยทำงานไปวันๆก็จะไม่ไม่ค่อยไม่มีแรงเท่าไหร่แต่พอแบบเลื่อนแอปธนาคารดูแล้วเห็นว่ายังมีเลขลดนิ้่เนี่ยมันเลยแรงมันแรงนะมีแรงขายม่วงตําแหน่งเลขมัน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 อะไรนะมันเคลื่อนมันเคลื่อนเยอะไหมมันมันไม่เคลื่อนเลยฮะสีเขียวๆที่บอกจ่ายแล้วมันเคลื่อนไปแค่นิดเดียวเองครับแต่มันตามติมปีไงมีเวลาอยู่มีเวลาอยู่คิดว่า น่ามีคนอายุเท่าเราที่มีหนี้เท่าเราจากตัวเองคิดว่ากี่ปีจะหมดตรงนี้วางแผนไว้ตักหกเจ็ดปีไม่เกินสิบแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ยี่สิบสี่เนาะกะว่าสามสิบสามสิบอะไรเงี้ยหมดแล้วก็หลังจากนั้นก็อยากใช้ชีวิตแบบชิวๆสบายๆนี้วการไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยต้ใช้ชีวิตปกติก็ถามมีมีใช้ชีวิตปกตินะก็อาจจะเตฟมลงจากเมื่อก่อนบ้างแต่ว่าก็โตขึ้นด้วยไม่ค่อยมีเวลาด้วยอะไรเงี้ยแต่โดยภาพรวมเราก็ มีความสุขเหมือนเดิมแบ่งเวลามีโอกาสก็ไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เพี่ย่ที่บอกแหละว่าแบบเราอยู่กองแค่แบบเจ็ดวันต่อสัปดาห์เลยวันนี้โชคดีได้มาร่วมงานแบบอีเวนต์อะไรอย่างในี้ยดีใจมากที่ผู้ใหญ่แบบจัดดีให้แบบให้เยืมมไปก่อนก็จะได้ของดีมากเลย <c oughs> มีคนยื่นมือแต่ว่าก็แบบปฏิเสธไปเพราะแบบไม่ได้อยากสร้างนี้เพิ่มแต่ว่า,าก็มีเวลาไปสนิทกัน <c oughs> <c oughs> แหมเขาเลือนเก่งมากคนนี้มันก็ต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะเนาะ อยากมันได้แบบเป็นทิปกันได้อันนี้เป็นทิปอะไรครับปกี่ไม่ตัดตุนตัดกาลังก็เลยแบบใช่นะครับเอาไปบานเราอะไรมันก็ต้องคนเราเนียต้องมีเวลาไปไหนมืไหนกันบ้างเนาะใช่ไปในทิปไหนเนี่ยทิปทะเลอ๋อใช่ใช่แต่เป็นทิปที่เราแบบจองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปกติจะแบบมีแก๊งดำน้ำไปด้วยกันเนี่ยอยจอยกันประมาณปีละครั้ง ดีที่มันจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆทุกคนมีความสุขมากขึ้เรามีความสุขมากขึ้เราก็สามารถมอบความสุขกับทุกคนได้มากขึ้นี้ถมว่เนะนี้ั่านแต่อะไอไม่เมีราเใครคืยนว่าเราก็ทาไม่ทุกอย่างมันสบายใจสบายใจที่ตไหนก็ที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราแบบถ้าไม่มีใครมาถามเราก็ไม่ได้บอกอะไรใครเพิ่มเติมหรือว่าไม่ได้แบบเั้ท่แบบว่าจะแบบ โอ้โหก็แบบโชว์หรือวัวอะไรจริงๆเนี้ยไม่ไม่ใช่หลายนั้นเท่าไหร่ไม่ใช่ครับคือมีเวลาแต่แบบเพราะว่าดีเองก็ตันเยอะเหมือนกันแต่ถ้าไปทำยูทูบไปตัดแม่เทีไปกับพี่อนใช่ใช่ก็คือผมอาจจะเป็นพวกที่แบบเวลาจะไม่ไปตรงกันเท่าไหร่จะแบบโอกาสตรงกันต่อนตอนเดือนต่ออะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ลองไว้จริงๆกันน้อยครับก็ได้ได้เจอกันบ้างแต่ว่าไม่ได้แบบบ่อยหรือมีโอกาสที่ขนาดนนั้ใช้โซเชียลในการสื่อสารกันเตือนความฝันการใช้ ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็ใช,ใช้อย่างอื่นด้วยนี่เล่างลาบเราเล่นอะไรโอ้เล่นมุกอะไรไม่ได้เรื่องเลย่นความรักแบบที่เราชอเหมือนเราชอบดีลแฟนคลับม่ตั้งใจขอโทษขอโทษคนคนนั้นด้วยที่ผมคอมเมนต์ไปเอาตลกไปเฉยไม่รู้เขาจะแบบซีเรียสอะไรหรือเปล่านะคนั่่จาเมแบใช่แล้วหลังจากนั้นก็แบบไม่ค่อยได้ทำติ๊กต็อกเลยอยากอยากเป็นดาวติ๊กต็อกเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์เท่าไหร่ เราเป็นสไตล์แบบแกล้งมากกว่าถ้าแฟนแฟนเราแฟนฝั่งเราจะรู้ว่าแบบเราจะเป็นแบบไม่เป็นคนไม่ค่อยหวานเป็นคนที่แบบไม่ค่อยหยอดไม่ค่อยอะไรเงี้ยดูเลย,ย,เลยจะมาในทานนงีบยแกล้งแกล้งแบบอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบทำให้ใครไม่พอใจก็อย่าแช่งกันเลยนะฮะขอบอกไว้ตรงนี้ว่าไม่ได้มีเจตนาจะด่าว่าใครนะครับผมมันเที่ยวนิดหน่อย ว่าร้ายใครเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเจตนากับใครเนี่ยลงไม้ลงมือแน่นอนไม่ไม่ได้ด่าว่าอย่างเนะดียวต้องเล่นได้รักลอ Welcome to Star Society.